มีเด็กจะไปเปิดงานแล้ว
ยอลลี่เอคิสซิ่งเฟส
มีเด็กจะไป
โจลี่วูฟ
ทุกคน
โจลี่สาธิสฟิโจลี่สปีดเลส
คริสเตียโนโรนัลเด้งจะไปเขี่ยเปิดบอลแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมเป็นนักพากย์บอลแล้วกัน
รอตลอดไปขำ
<coughs> คริสเตียโนโรนัลเด้ง
อีกไม่กี่วันก็หกสิบเก้าแล้ว
มาก ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย
พี่ซัมมี่ขอบคุณครับ เรียบร้อยเด้งมา มา ไม่เอาไม่เล่นด้วย อะไรอ่ะนะขอนไม้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บอลบาดของน้ำเร็วเล่นบอลโชว์หน่อยเร็ว โอ้โห โอ้โหนักบอลระบบขึ้นมานักบอล มาขึ้นมาเร็ว นักบอล นี่ดูนักบอลกันดินักบอลอย่างตึง อุ้งหน่อยอุ้งหน่อยได้ไหมอุ้งหน่อย อุ้งหน่อย อ๋อ อะไรอ่ะ ดุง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 จับเหนียงจับเหนียงเด็กเกาเหนียงเด็ก เกาเหนียงเด็กเกาเหนียงหน่อย เกาเหนียงเด็กเด็กอ้วนหน่อย <laughs> กัญญากับหมูหวานฉันก็เกามาแล้ว ไม่รอดแกไม่รอดแน่ ขอเกาหน่อยเร็ว กัญญาหมูหวานเกาหลับมาแล้วนะ แกไม่รอดแน่ <laughs> แกไม่รอดนี่ ยังไม่ไหว ผมขึ้นมาไม่มีเพื่อนเล่นก็ไปป่วนแม่แล้วอะ ขึ้นไปหลังแม่ วอร์มก่อนนะแล้วบอลก่อนลงสนาม อืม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 โจน่าจัดการดิ มาเลี้ยวในมือสั่นละโดนยังไงก็โดน จะให้แม่ลงน้ำไง ยืนนี่ยืนแบบกัญญาหมูหวานนี่เด้งยืนหน่อยเร็วเอาแม่ไปกำแพงดิ โดนโดนไม่เลี้ยวนี่ ขอบคุณครับพี่เปิ้ล เนี่ยดีดเด้งของแท้ โอ้ย เออเออเออ แสบจริงๆนะ อืมอืมดูแล้วกันแม่ สะกดมนต์ไว้ละ ดีเด้ง โอ้ยลื่นลื่นลื่น โอ้ยแม่ดิฟ เด้งดิฟตาม
ลูกสาวดิฉันแกเป็นเด็กเรียบร้อยค่ะ
โอ้เด้งเป็นเด็กเรียบร้อยนะเรียบร้อยกี่โมงนะ แล้วโจน่าก็ไม่ลงน้ำนะ โอ้ยโอ้ย
อ่ะ
เจอถ่าย ถ่ายมนเข้าไปที่เหนียงนะ เออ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 เอา
โดนเด้งโดนเด้งโดน
เอ้ยปกติเด้งก็โดนไล่นะเอาโดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โดนแน่
เอ้ยใครโดนกันแน่ ช็อตนี้ครับ ไก่ตัวหลัง เอาเอาดู โอ้ยแม่เหนื่อยเออเด้งเดี๋ยวแม่ก็ช็อก คนเดียวเลยนะ ทำไมยังไม่ไปที่สแกนนิ้วโอ้โหเชฟแมนเรื่องงานยังเหอะทำเป็นห้าว อยู่ไหนครับเชฟแมนอยู่ไหนครับ อยู่บ้านหรือยังครับ โอ้โหทำงานจบละ เหมือนตอนนี้หมูนักบอลเราจะไม่เตะไม่เตะบอลแล้วนะนักบอลเราจะเตะแม่แล้วนะเนี่ย โอ้ยสงสารแม่เลยอ่ะดูโจน่าดิ โจน่าจะหัวใจวายป่ะเนี่ยเอาดีนะ
ดูเหงื่อดิท่วมหน้าแล้ว
เหงื่อท่วม ต้องไปปวดแม่เลยนะ โจน่าเล่นเองนะไม่ต้อง พี่หมูหญิงขอบคุณครับ วันนี้วิ่งเยอะใช่ ผมลงคาถานะจังงังไปตอน เด็กมาเล่นน้ำไม่เด็กมาเล่นน้ำ เรามาดูกัน เมื่อวานเขาดันเราดูในวันเพเนตกันเนาะเรามาดูดันแบบ เรียวๆกันบ้าง ดูที่จะดันได้ไหม เอออ่ะดูดิ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไป อ่ะลุ้นกันใหญ่ไม่ต้องพงไม่ต้องพิมพ์ลุ้นกันใหญ่ เฮ้ยเอ้ย กองหน้าตัวเป้าเลี้ยงบอลไปเรียบร้อยตกครับลงมาเอาไหม รอบ โอ้ยลุ้นเยี่ยวจะแตก มาฝั่งนี้ดิบอลจะได้ฝั่งนู้นจะไปฝั่งนู้นก็มาฝั่งนี้ ทางนี้ขึ้นไม่ได้เด้อ ไปดันไป ไปแล้วนะ ไปแล้วกองหน้าตัวเป้า เลี้ยงผ่าแหวกกองหลังไป พี่การนามาดีครับขอบคุณครับ ไปแล้วครับเลี้ยงผ่านกองหลังไป เอ้ย ทางซ้ายเออสวย เอาแล้วครับเรามาดูการช็อตนี้จะขึ้นได้หรือไม่ ค่อยๆตะล่อมค่อยๆตะล่อมไปนะชิดซ้ายไว้ติดกำแพงไว้ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินใจเย็น สวย อย่าเพิ่งเอาหัวฝั่งนี้ดันไว้ เอออึ๊บอึ๊บใช้คางใช้เหนียงช่วยเตียบเออเป็นไงล่ะ เอาเรื่องอยู่นะเอาเอาเด้ง ไปยังยังยัง ล็อกไว้ล็อกไว้ เรียบร้อย <laughs> ไม่ยอมไม่ยอมทุกคน <laughs> แหมปากมีอยู่แค่นั้นนะจะงับลูกบอล เอาละเริ่มเก่งละเริ่มเริ่มแรงละเริ่มเร็วละ ไม่ค่อยจะล่อมละ รู้ทางละ ขอยรอบ ฮึบ นั้น อืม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 เดี๋ยวไปทางนั้นดิ งั้นก็ไหลกลับมางี้ดิ ไม่ยอมครับ เอา แล้วคนดูก็ไม่บอกกันเลยนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย หกโมงสองนาทีแล้ว ให้ดูอีกรอบนึงกลับแล้ว แหมดูกันเนียนเลยนะไม่หมงไม่บอกเลยวินี้หกโมงเลิกงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบดูกันเงียบกิ๊บ เลิกงานแล้ว อ่ะให้ดูอีกรอบนึงขอบคุณครับพี่เจ พี่มาขอบคุณครับ ไอเราก็ลุ้น เอาเหนียงช่วยเข้าช่วย เสร็จล่วงฝั่งซ้ายอย่าเอาตัวไปฝั่งขวา ขยับมาซ้ายเอาหัวดัน โอเค ไปดูในวันเพนิตแล้วกันนะ โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค เฮ้ยเอาเครื่องนี้เลยเหรอ อ่ะให้อีกรอบหนึ่งทดเวลาบาดเจ็บ ไปแล้วนะ ทดเวลาบาดเจ็บให้ลูกสุดท้ายนะทุกคนผมจะกลับบ้านละ ไปแล้วไปแล้วทดเวลาบาดเจ็บ ลูกนี้คริสเตียโนโรนัลเด้งคริสเตียโนโรนัลเด้งเลี้ยงไปแล้ว เอาไงดี สับขาหลอกสองที ใช้เหนียงดันช่วย ยังยังยังพักอกไม่มีอกให้พักคอแล้วไปตัวเลยน้ำบอลสาว ไปแล้ว ให้อีกรอบนึงแถมแถมแบบสุดๆแถมแบบโคตรแถมแถมแบบเราแลกแจกแถม แถมแบบไม่รู้จะแถมอะไรอีกแล้วรอบสุดท้าย ไปแล้วไปแล้วปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย มาทางซ้ายเอาตัวมาทางซ้ายเบี่ยงเบี่ยงซ้ายมา ถูกถูกเด้งถูก ดันอันนี้เอ้ย ไม่ใช่อันขวา ขาลอยแล้ว อึ๊บ <laughs> อ้วนเอ้ยไปเลย